เสือตัวเอง
สบายดี สวัสดีจ้าทุกคนทุกคนทุกหมองทุกบอลพี่น้องวันนี้มา
สบายตู่
มาย่างลินกับลูกกับหลานพี่น้องโอ้ยไปกันเลยจ้ายามมะเร็ง
สบายดี
สบายดี
วันนี้
มาลิน
สิพามาหลีอยู่โรงเรียนน้องสะ
เรียน
น้องสาวโรงเรียน
ไปลินอยู่ป่าปะ จ้า ไปไปเลยอาถ้าปนอนเว้นบ่ได้นอนหยังไปเรื่อยๆพูดหลอกพูดแหละพากันมารอหลินยามแรงกับลูกกับหลานพี่น้องบรรยากาศยามแรงอยู่เดินโรงเรียนยามมะแรงนี่คือบ่เห็นมาแต่ว่าข้างในเลยเฮ้ยพูดอยู่ลิฟต์ไปเลยน้องน้ำจะประขุนใช่ไหมนี่พาพากันนอนเหยียดกระเดะพี่น้อง
นอนเบิ่งดาวในนักในนักกระทานี
เมื่อดีพามาย่าง
และนักกระทานี
กินยัง
แมว
กินหมักแมวนะเฮ้ยนะพี่น้องนี่นี่นี่นะเอามาเก็บเอาไว้ป้าสีโคงเอาเก็บเอานี่ข้างนี้พระปฏิ
แมว โอ้ดำดำนี่นะมันชุก
พระปฏิมา
อืม
หมักแมวมาได้ไหมปอนมาเก็บนะปอนมันจึง
อืม
ปวดแขนเนี่ยไหมไว้ได้บอกเออมันชุกเบิดเลยเนาะ
อืม
มันยังบอกมันยังบ่ชุกพี่น้องเขาเจ้าดึงมันยังโรงเรียนเอออยู่เทิงพุ่นชุกอยู่เทิงผู้ผู้
ชุกลายได้ ลายได้
มืดอาจจะพุ่งว่า
มันสีดำคันมังชุก
เออมันชุกสีดำ
อืม
อ้าจะประกอบมือเฮาขักได้ไงน้ำจะประกอบมือขักแท้
น้ำหมักแมว อืมแซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บนี่
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บเนาะเบิกลายไปกินหมักแมวพี่น้อง
กินบ่ประคง
อาจับดูอ่ะป้าเจียนยังจับเป็นเน่เด้อยังประถือผมนี่อ้าว
เอ้า
เก็บใส่จอกคันเด้มาปอนนะ
เหมือนจอกเลยอันนี้นะ
อืม
ไปตองเหมือนจอก
พอละบ่
อูอะอูอี
แค่ตุกตะพังเด้
จริงยังบ่พอ
อืม
เออเออเขาสิเอาใส่นี่
มันยุมหัวนั่นนั่นอันนี้แหละแมวมันยุมหัวอ่ะปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นเบิดเลย
บล่ะ
โอ้ยเกาะมือปล่อยคือขึ้นมือก็ขึ้นน้ำ อื้อหือ ป้ายกระตุกตะพัง อืม ดินเทือนน้อยพี่น้องลานดินเทือนน้อย คือจะมีจอกงามแท้ อันยังกะเล็มบ่นั่นน่ะไอติมบ่
ที่เห็ดอันนั้น ขนม
อืม เอาไปจุกกุ่นจะคอแล้วมันนี่
เข้าขั้นดาบ
เอาขั้นดากก็เป็น อืมอันนี้ก็ดินเทือนน้อยคือกัน มาเช็ดให้ลูกชิ้นบ่ เออใช้กันได้ใส่จอกคันดี
เขาปั้นเมื่อน
ปั้นไว้ อืมไผปัดเศษไหมนะมันนี่นะ อืมเพิ่นมีหลายอัน เบิ่งร้านลิ้นเทือนน้อยพี่น้อง กินบางเทือนน้อย ร้านเพิ่นลิ้นเทือนน้อยพี่น้อง ฮะ
ป้าแม่นี่แล้ว
แล้วมันละแมวปะ เก็บมันละแมวโต
กูจะเอาถ้วยกูไปน้ำ มากินแม่น้ำกู
ไปยัง
วานดะ
โอ้ย มาคอมอะ เพื่อใส่เบิ่งนี่นี่จะเทิงมาคอมมาชุก นะสองหน่วยอยู่เทิงพู
บักตองเอามือ
เอาได้สีกองเอาไหมเอา
เอา ไป
เทิงบ่
ไป
จับดูจับดูป้าจะเอาให้ พี่
บิงบอกแมว
พี่ มาโคม
บักแมวบักแมวบักคอม
โอ้ยหน่วยเดียวหนึ่งนี่นะ นี่มาโคมพี่น้อง
บักคอม บักคอม
โอเคปล่อยขึ้น
เอง
อ่ะพระเจ้าหน่วยเดียวนี่เอา
เอา เอา
ผมเอาใช่ไม่ได้กระสร้างหน่วยเดียวไป โอ้บักแมวอยู่เทิงขนาดดุกขนาดเลย
บักแมว
พู
อู้ ได้เดี๋ยวหมักหนึ่ง
ได้แล้วบ่
อืมหมักหนึ่ง
นี่เด้นี่
เอาบถึง
ใส่ละพิษกับบ่ถือ
อืมหวานหวานบักคอม บักคอม
เอา
ไอ้กูน้ำได้เลงหรือเดี๋ยวกูจะให้มึงกินน้ำดอกนา
ลูกหลานเพิ่นกำลังว่าคุยกันพี่น้อง เอา นี่นี่ไปแล้วหน่วย สองหน่วย มันใกล้โรงเรียนพี่น้องมัน <coughs> น้อยก็เก็บตลอดก็เลยเบิด
ได้ปะคง เฮ้ย
มันสูงบ่
ดกขนาดไม่ได้จ้องอันนั้น
จองอ่ะดกเนาะ เบิ่งที่จองให้ เอา
ถือปัน ถือเด้ออยากกิน
นี่เด้นี่ มันบางใหญ่ดำๆปื้อๆ
ตกเลยบาทหนึ่ง
พี่ พี่หน่วยนี่เห็นบ่นี่ ทางกล้องพี่นะ
เดี๋ยวบอก
ซึ่งกล้องนี่เออ โอเค เพื่อนน่ะมีแต่กินพูดนะพู
ปอนมึงกินให้ดังเก็บใส่มือนะ
กระทางให้น้องกินโลด
อย่ากิน
เออป้าป้าป้าอ่ะ
หาที่
มันสิดีดมือแล้วมันนี่
โอ้ย
อ่ะจับเอา
เดี๋ยวเก็บไว้ โอ้อีสัตว์ อืม
ถึงบ่
เก็บบ่เออ
เห็นเอาปล่อยเนาะ
อืมอืม
มันเกาะมือ
มันบอกมันหน่อยเลย
เห็นบ่ นี่ดิตัวนี้ เอาลองเบิ่งเอา
ถ้าเก็บหมดแล้วนี่นะไปบ่อนเก่าก็ได้ลินนะ
บ่ เอา เอาเอานี่นวลปื้อๆในดำมันดิ
เอาไปก่อนนะ ไปโลด
บ่บ่มาเก็บนำกันบ่
สองหน่วยหน่วยหนึ่งหนึ่งหน่วย
อืม เก็บหมักแมวพี่น้องพาลูกหลานมาเก็บหมักแมวก็บ่หลายดอกเพราะมันอยู่โรงเรียนมัน มันเก็บตลอด อ่ะโอเคปล่อยขึ้นซะ
โอ้ยมึงแง่ด่ากูหับแปะมึง
อ่ะแย่ด่ากันนะมาบ่บ่นะ ให้ประตูน่ะ
อีบอน
ไล่ปูด
ป้า
อืม โอ้หมักแมวพี่น้องเด้
เขียนเป็นเลขหนึ่งเลยหมักแมว ขีดแล้วนี่ขีดแล้วนี่
ไป พากันมาโลป่าโลดงกับลูกกับหลานฮะ
แมวหมูชื่อว่าคอด
ไปใส่
คอดคอด คอดคอด
แมวเป็นยัง มันเป็นยัง บ่แมว
คอดคอดเอิ้นมันคอด
คอดคอดมันเป็นยัง มันมา
ถ้าบายมันได้
คอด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 มันย่าน โอ้ลูกอย่าโดยโดยโดยเจ้าเจ้าเจ้ามันย่าน มันอยู่นี่ตลอดมานะ
อืม อีมูเอามาปล่อย
หมูใส่
หมูของปหนึ่ง
ตาดีตน โอ้โดยโดยตาดีตนตาสงสาร
เฮ็ดแต่ปอดมันน่ะ
เอาปล่อยจะรุนแล้ว
นะ
เอามาเอามาตะหึงแล้ว
อืม ถึงตอน
แมวแมว แมวแมว มันย่านมันย่านผู้ใหญ่
มันบ่ยันเด็กน้อยนะ
อืมตาดีตน
มันบ่ยันเด็กน้อย
แม่นเอามาตะหึงเลยนะ
อืม
จักมือเลย
อืมบ่ฮู้ เฮาหาก็ขึ้นห้องแล้วเฮาก็เห็น
โอ้แสดงว่าเมื่อวานก็เห็นมื้อซืนก็เห็น
อืม
มานอนอยู่นี่บ่
อืมมันนอนในนี่
อืมบ่จักทางไปดีตนเนาะสงสารมันบ่ได้ถือแนวกินมาให้มันกินเนาะ
เนี่ยเขาเอามาม่าให้มันเนี่ย
โอ้แสดงว่านอนอยู่นี่เบิดมื้อเบิดเว็นเลย
เขาเอาให้ เห็นแต่ปอดมัน
แล้วที่ตนมัน
เขาเห็นปอดมันได้ปะคง
ไปแล้วพู ฮะ
เขาเห็นปอดมันเนี่ย
เขายิงมันบ่
อืม
ไปแล้วพูมันย้านเราตีมัน
บ่แม่นผู้ชายหรือบ่แม่นผู้หญิง แม่นผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชายยิงมัน
แมวตัวนี้
อืม
อะขึ้นดีดให้เบิ่งแหน่อันนั้นน่ะลิงขึ้นดูหะ
ฮะ เอาเอาลง
โอ๊ยใช้อันลานขึ้นนี่ดีดได้บ่ อะสงสารแมวได้ว่าที่ตนเด้ เออ นอนอยู่บ่ได้กินน้ำน้ำอะสิได้กินกินในหนองสระ
มันมีน้องซะ เขาเอามาม่าให้มัน
อืม
หนักไปหน่อยนะ
บ่อนลิ้น บ่อนลิ้นเด็กน้อยอยู่โรงเรียนแต่ยังบ่มีบ่อนลิ้นเนาะพี่น้อง ยิ่งลิ้นตามโศกตามป่าบ่อนเพิ่นลิ้น ตามป่าตามโศกตามดง บ่อนลิ้นก็มีบ่หลายมีแต่อันอนุบาลอยู่พู้
ไปเก็บผักแมวบ่
อยู่ไส
เอาสิพาไปอยู่ห้องน้ำ
ไปไปเบิ่ง
หลังห้องน้ำ
ไป
จ้ะ
อุ้ยสงสารแมวตอนนี้เด้น้อ
อยู่ทางก่อน
มันละนอนอยู่เนาะบ่ได้กินน้ำ
อยู่ทางก้อนหินแดงได้
เออไปไป
ไป
ไปย่างไปเบิ่งบักแมวพี่น้อง
กินทำไมอีก
ไปย่าง
ถือเอาห่ามถิ่มเด้อ ไป ถือ ถือ ถือเลยจังหวะกิน
ไปแล้วพู
คันแมวดำนะบอยบาย
บ่ ไปมันย้านเนาะแมวดำ
บาย
เออไปขนานบายบาย
มันสิครอบเจ้า
มันสิโคบ
แมวดำน่ะ
อืม เออเออเออไป
มึงสิเกินไปยังอีกเลย เอ้ยเกินมึงค่ะเอาเกิบ
<laughs> เสื้อผู้บ่าวจีกบ่น่ะขาดครึ่งเลยนี่นะ
เขาตีกัน
เหมาะ
เขาตีกันในรังหง เขาหมักหยอก
ไป
แล้วเสื้อก็ขาด
อยากล้างอยากล้างมือนี่มีน้ำล้างมือบ่จังซั่น เหี่ยเป็นเหี่ยเป็นพอดเป็นพอด ต้องใส่ไหล่ก็เลยส่งเหี่ยส่งห้วยบ่
อืม
โอ้ยอยู่นอกผมมักละแมวนะ
อืม
ไปอยู่บ่ บ่ไปก็ช่าง มันหก
น่ารักน่าหัว
ไปมันสูงบ่ก็ช่างไป
ไป มึงแนมหยัง
แต่มันว่าไวพู
ห้องก็หาบ่หลอก
อืมลืมล็อก ลืมล็อกกุญแจบ่เอาจะไปเฮ็ดของเพิ่นไป
ของสาวเกต
<sighs>
ชาติลาวตั้งแต่ได้มา
อืม ฮ้องเพลงละอันชาติ
กูออกพูดออกได้แล้วนี้
ออกมา ปิดไว้ให้เพิ่นได้ไหม
บักปอนมันเหตุ
ปิดไว้ โอ๊ย ลืมเบิ่ง
ห่วยของกูเอาออกเอง ห่วยแบบออกไหมบุ๊บ
โอเคค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนพี่น้องทุกหม้องทุกบ่อน มื้อนี้พามาย่างเล่นยามมื้อแลงกับลูกกับหลานพี่น้องตามประสา
เราบักปอนเหยียบน้ำเอง
ไปแล้วจ้าสบายดี อะ สบายดี เอา ปอน
บายด
สบายดีปอนปิ่นมา
ี น้ำ
เออ สบายดี
สบายดี สบายดี
อืม
มือแรงจบเลยเด้อ
จ้า
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>